ฮัลโหลฮัลโหลต่อไปเป็นเพลงปานามาเมารอบอีกแล้ว ปานามาพี่แล้วของพี่จิ๋มเหรอ พี่จิ๋มยี่สิบปานามานะคะพี่จิ๋มนาพี่ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุสาธุพี่จิ๋ม
โอ้ยมันกลับ record แล้วใช่ไหม record แล้ว
ตอกตอก สู้เจ้าเป็นหมาบอกเต้นเต็มวงอยู่ หมาผู้เดียวสิบกว่าเต้นเต็มเวทีอยู่ แม่นมู่เจ้าหยอดผู้ละบาทผู้ละหาสิพี่ว่าเก่าละวะ บ่บ่ว่ากันบ่ว่ากันม้วนกันม้วนกันบ่เป็นหยัง เน็ตจ้ะ ทำบุญช่วยกันค่ะค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะเน็ตไม่ดีก็พักกันย่องกันเองรถสู้เจ้านั่น อัน พ่อขอแม่ปานามาปานามานี่ล่ะเน็ตเมื่อไรจะไปใส่กับคุณพโล พวกกันตามหาเน็ตให้เนี่ย ของใครน่ะ โอ้ยเขาเจ้าเขาเล่าสิยกขาไก่ขาเพิ่นข้างอยู่บัดนี้เอา โอ้ยเนาะ
ตอนนี้เรา รำวงย้อนยุควัด มหาธาตุคิงมอมรีนะครับ
ต่อไป
คนไทย
เพิ่นว่า
ในประเทศอังกฤษได้มาร่วมงานสงกรานต์
เพิ่นว่าเพิ่นมักผู้บ่าวรุ่นน้องว่าซาน
ที่วัดจัดสงกรานต์ให้คนไทยได้มา
แม่นผู้ใดมักผู้บ่าวรุ่นน้อง
ทำบุญ
You you want the young girl เหรอ
ปีใหม่ ก็จัดแบบไทยๆ
โอเคจัดไปผู้บ่าวรุ่นน้องค่ะ ครับผม บอกมาบอกใคร หัวใจมักมารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมอง หมายปองเอาไว้ในใจ เอาลอยสบตา ย้ำเขาผ่านมาผ่านไป เว้าน้ำจากคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องก็จังแม่นอ ใส่น้อหักเดิมทีแน่ อยากเราออกไปเผยใจว่าหักน้องแน่ กับเป็นที่ตรงตำแหน่ง ผู้บองหลอก คุณค่านางลงบ่สมกันดอกเอ่ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าทอบ่อยู่สม ก็ใจมันมัก สิหาแต่จังใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคือบ่สม สาธุแน่ คันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้สมเข้าข้างอีเท่าได้ผัวผู้บ่าวเด็กนอก แน่ เพิ่นมาว่อนวัยรุ่นจะตีกันเด้อสู้เจ้าอ่ะ วอนวัยรุ่นเป็นเพลงต่อไปนะคะเขาเหมารอบไปแล้ววอนวัยรุ่น